อาชีพปัจจุบันก็ดูหมอดูดวงบวงสรวงนำสารสื่อเวลาให้กับ พวกเราทุกคนนะครับ ผู้เปิดโอกาสก็คือน้องรองธีรพลจันอิน ต้องขอขอบคุณน้องรองครับที่พาเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศของความยิ่งใหญ่ ในเฟส 2ของ Top Up Tourist นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านสรวัตรไพศาลสรวัตรครับ ผู้นำสิ่งดีๆ มาอย่างพวกเราทุกคน ชีวิตเองครับของเราก็ต้องมีการเรียนรู้เนาะ จากการนั่งสมาธิถือศีลเจริญภาวนา ไม่คิดว่าจะได้มาอยู่คฤหาสน์หรือได้สัมผัสกับบรรยากาศของ เรียกนวัตกรรมความคิดชีวิต ใหม่ๆ ในยุคโควิด -19 หลายคนอาจจะเข้ามาในลักษณะงงๆหลายคนอาจจะเข้ามาในลักษณะของความเปลี่ยนแปลงชีวิตหลายคนก็มีความคิดที่แตกต่าง แต่เชื่อได้เลยครับว่าเป้าหมายของพวกเราทุกคนนั้น จะเป็นฟันเฟือง ได้ร่วมสร้างความสำเร็จ ด้วย หัวใจ ITS และทุกคนครับมีหัวใจอยู่แล้วหัวใจของความต้องการพัฒนาที่จะสร้าง รากหญ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้นำผู้มีความคิด ผู้มีวิสัยทัศน์ผู้มีวิชั่น และท่านก็มี พรหมวิหารสี่ด้วยธรรมะที่ท่านมีและก็สัจจะอธิษฐานของท่านนั้นที่ได้สร้าง อาคารไว้เพื่อรอ เทวดานางฟ้าทั้งหลายที่มองเห็นโอกาสจาก ระบบ ITS เพราะมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างอยากเห็นได้ชัดนะครับ ว่าพวกเรานั้น ได้พบกับผลิตภัณฑ์หรือผลิตผลที่สามารถสร้างตนเองได้ด้วยกลไกของระบบ AI และ Top Up Power หลายคนอาจจะมองไม่เห็น หลายคนมาด้วยความรู้สึกประหยัดนั่นคือสิ่งหนึ่งครับ อยู่ในหัวใจเศรษฐีอุอากาศะประหยัดอย่างไรให้มีฐานะร่ำรวย ประหยัดอย่างไรให้ชีวิตเราดีขึ้นประหยัดอย่างถูกวิธีถูกที่ถูกเวลา นี่คือสาระสำคัญหัวใจของ ITS คือการนำรวมพลคนประหยัด คนรู้จักใช้เทคนิคและความรู้ปัญญาที่มีอยู่ในปัจจุบันนั้นใช้คู่กับ การใช้ชีวิตคู่สู้โควิด -19 อันนี้ยังไงก็อย่าเพิ่งเอาออกไปนะครับ 19 นี่จะโดน ดังนั้นการสู้ชีวิตในยุคนี้เป็นยุคที่เรานั้นจะต้องแสวงหา สิ่งใหม่ๆและในโลกในปัจจุบันยุค 5G นี้เป็นยุคที่ต้อง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ การอยู่การกินการ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้วยตัวเรารู้ตัวรู้ตนรู้คนรู้เรารู้เรื่องอะไรบ้าง รู้ว่าชีวิตเราจะอยู่รอดได้อย่างไร และอะไรคือเครื่องมือที่จะทำให้เราอยู่รอด นี่เลยครับตอบโจทย์ได้ ตอบปัญหาได้หลายคนยังไม่เข้าใจเข้ามาแล้วมีปัญหาเยอะแยะมากมายเพราะท่านยังไม่มีหนึ่งเขาเรียกการเรียนรู้ฮะ การเรียนรู้คือปัญญาที่จะนำพาท่านไปสู่โลกกว้างในเรื่องของการที่เราจะ รับรู้ปัญหาของบุคคลภายนอกที่ไม่รู้เหมือนเราแต่เมื่อท่านรู้แล้ว
เป็นไง
เชื่อได้เลยครับนั่นคืออาวุธนั่นคือเกราะป้องกัน การที่จะถูกกระทบด้วยแรงปฏิเสธ
พับผ้า
ข้อซักถามปัญหานานาชนิด ถ้าท่านพร้อมที่เข้ามา ในบริษัทแล้วเชื่อได้เลย คำพูดของท่านประธานนะครับเป็นเปรียบเสมือนหนึ่ง คัมภีร์หรือคำสอนอันเกิดจาก ประสบการณ์ผ่านมาของท่าน ให้รู้ว่า Top Up Tourism เพื่ออะไร ทำไมต้องสร้าง Big Data ด้วยแอปพลิเคชัน ITF
ปิดไฟก่อนให้ปิด
ทำไมต้องช่วยคนรากหญ้าให้มีโอกาสเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนี้ ปัจจุบันเศรษฐกิจโลกมันถูกเปลี่ยนด้วยขบวนการ
จะดูยังไงให้ฮัลโหลผมไม่ติดเลย
ทุนนิยมหรือการสร้างให้บุคคลนั้นกลายเป็นทาสของการซื้อ
ก็
เป็นทาสของการเสพ
มีตัวไม่ติดแรง
เป็นทาสของการ ที่จะทำให้ เรานั้นจ่ายออกไปเพื่อเขาได้รับ แต่วันนี้ครับถูกโลกถูกกลับเปลี่ยนแปลงโดยบุคคลเดียวครับต้องขอบคุณท่านสวัสดิ์ไพศาลสวัสดิ์
เช้า
ผู้เป็นผู้นำจิตวิญญาณของการ สร้างสรรค์แนวคิดใหม่ๆด้วยเทคโนโลยี มันเป็นอะไรที่พวกเราทุกคนสามารถทำได้เพียงแต่เข้ามาเรียนรู้ คนไม่มีความรู้ก็เข้ามาฟังได้แล้วก็สามารถสำเร็จได้ด้วยการช่วยเหลือ ยิ่งช่วยยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีหากใครเข้าใจหัวใจของไอทีแล้วเชื่อเลยครับว่าทุกคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จ ไม่มีข้อแม้ใดๆที่ทำมา
พูดหรือเปล่า
แล้วจะไม่สำเร็จเพราะ
พูดเหรอ
มันถูกกำหนดด้วยเงื่อนไขของความสำเร็จซึ่งง่ายๆไม่ยากถ้าเข้าใจ อาจารย์คงเองเข้ามาเพราะ มีคำกล่าวอยู่คำหนึ่งตอนน้องรองมาชวน ปู มีข่าวดีมาบอก ข่าวดี ในฐานะเราเป็นผู้ทรงศีลผู้ปฏิบัติ ดูหมอดูดวงบวงสรวงเทวดาให้มนุษย์เยอะแยะ ก็รอเพราะว่าเทวดามาบอกว่า จะมีคน คนหนึ่งมาบอกเรื่องดีๆเรื่องดีๆเรื่องอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าให้ฟังแล้วก็ให้ทำตาม และจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นชีวิตคนเรามันถูกตั้งด้วยเงื่อนไข นั่นคือในฐานะพหูสูตผู้รู้ถามว่าผู้รู้ต้องมีอะไรต้องมีปัญญาปัญญาแยกแยะ ควยต้องวิแคะยอดแยะให้รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นถูกต้องจริงหรือไม่ด้วยการพิสูจน์ครับ
พับผ้าให้ด้วย
พิสูจน์ด้วยอะไรด้วยอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาในเรื่องของการเรียนรู้ฝักใฝ่ไตร่ตรองประเมินผลสิ่งที่เขาทำแล้วมันมีผลของความสำเร็จและเราก็ได้เห็นว่าหลังจากที่เราอยู่มาประมาณสัก 4, 5, 6 เดือนเนี่ย มันมีผู้ที่ประสบผลสำเร็จจริงๆตัวเป็นๆและสามารถทำได้ด้วยกลไกของระบบ และประสบความสำเร็จเป็น Blue Diamond ครับต้อง ตบมือให้กับโค้ชจัมโบ้ครับ นี่คือผู้นำที่เจอกันมาตั้งแต่สมัยยังเป็น Emerald จนขึ้นเป็น Blue Diamond แสดงว่า ผลสัมฤทธิ์จากการทำงาน และการช่วยเหลือ
พอลง
โดยเฉพาะยิ่งการช่วยเหลือใน ผู้คนที่ด้อยโอกาสให้มีโอกาส นี่คือหัวใจเลย นี่คือสัจธรรมของความสำเร็จของพวกเราทุกคนที่จะสร้างฐานของความมั่งคั่งมั่นคง ด้วยระบบ ITS คืออะไร หลายคนถาม ทำแล้วจะได้อะไร เพราะเขาไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ แต่โชคดีครับที่เราไปนั่งฟังมากเลยนะครับอาจารย์คงเองก็ไปนั่งฟังเป็นคนคนหนึ่งครับที่ไม่ได้เก่ง เป็นคนคนหนึ่งที่ชอบศึกษาเรียนรู้ การจะเป็นพหูสูตรหรือจะเป็นครูหรือจะเป็นผู้ให้ต้องรู้ก่อนรู้จริงรู้แจ้งรู้ชัดแนะนำบอกต่อด้วยมีระบบขั้นตอน ที่เขาสอนมาว่าต้องคุยเรื่องอะไร ต้องคุยเรื่องบริษัทคุยเรื่องบริษัท กฎหมาย คุยเรื่องแอป คุยเรื่องแผนการตลาด คุยเรื่องของผลตอบแทน คุยเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานสรุปแล้วก็กลับมาที่ ทำอย่างไรให้มี Big Data อันนี้สำคัญ นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็ ทุกคนครับมีหัวใจของ ITS มีบ้านและนามสกุล Top Up Tourist ที่พวกเราเดินมาในสายทางแห่งการนำนวัตกรรมเพื่อ นำสู่คนรากหญ้าและผู้ที่ต้องการโอกาสให้ชีวิตตัวเองนั้นดีขึ้น พวกเราทุกคนนั้นสามารถที่จะทำได้และคนที่เข้ามาใหม่ครับ อยู่ที่ท่านครับว่าท่านจะศึกษาพอหรือเปล่าหรือจะทำงานแบบไม่มีเครื่องมือมันก็มีปัญหาแต่ถ้าทำงานแบบชาญฉลาดเรามี upline เรามีห้องเรียนรู้เรามีครูเรามีผู้นำที่ประสบความสำเร็จครับนั่นคือ เครื่องมือในการทำงานของท่านและรับรองว่าท่านจะประสบความสำเร็จเป็นข่าวไดมอนด์แน่นอนขอขอบคุณครับคืนไมค์ทองให้กับ MC ครับโค้ชอ้อยครับขอบคุณครับ